ทักทายคนที่ฟังออนไลน์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ indy.onair.1 สุภาวดีเนี่ยเปิดใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ชั่วโมงที่ 2 แบบนี้ก็จะได้ฟังเพลงสากลไปพร้อมๆกัน และก็พร้อมที่จะนำคนฟังเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลสำหรับ Indy Society ในเช้าวันนี้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ จังหวัดสงขลาจับมือกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ลงนาม MOU ขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหาร โดยปักหมุดที่อำเภอบางกล่ำเป็นจุดเน้นเชิงยุทธศาสตร์ ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายสังคมเกิดก่อเป็นประธานนะคะ ปัจจุบันจังหวัดสงขลาได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยในการสมัครเข้าร่วม สมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกด้านอาหาร โดยชูอัตลักษณ์เสน่ห์สงขลาเมืองสองทะเลสามน้ำนะคะ เพื่อใช้อาหารเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาเมืองในทุกมิติ ไม่เพียงแต่เน้นวัตถุดิบหรือกระบวนการผลิตอาหาร แต่ยังรวมถึงร้านอาหารเชฟ แม้กระทั่งการแต่งกายที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของสงขลา ให้สอดคล้องกับเทศกาลหรือวาระสำคัญต่างๆ ทั้งนี้การขับเคลื่อนอาหารในจังหวัดจะดำเนินการไปตามบริบทของแต่ละพื้นที่ค่ะ มาถึงข่าวที่ 2 เป็นข่าวที่ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้แถลงข่าวความสำเร็จในการปลูกถ่ายหัวใจสำเร็จเป็นรายแรกของภูมิภาค หลังจากที่ทีมแพทย์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ให้กับผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวระยะสุดท้ายได้สำเร็จเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ผู้ป่วยสามารถย้ายออกจากห้อง ICU ได้แล้ว และมีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางคณะแพทยศาสตร์จึงได้แถลงข่าวความสำเร็จในครั้งนี้ โดยได้เชิญคุณเฉลิมชัย ครุอัมโพ ผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนทุนในการดำเนินงานด้านการบริจาคอวัยวะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการเป็นศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนในภาคใต้ต่อไปค่ะ เราจะปิดท้าย Indy Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะพลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยนางสาวชุติมาเดชดี ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ร่วมพบปะในการฝึกอบรมภาคภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารโดยมีวิทยากรคือมิสเตอร์ลุคโจเบิร์ตอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์บรรยายเกี่ยวกับเรื่องความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษให้พี่น้องประชาชนได้รับความรู้ความเพลิดเพลินในกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองถนัดมีความคิดสร้างสรรค์และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ณศูนย์อุทยานการเรียนรู้นครหาดใหญ่ค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอสำหรับเช้าวันจันทร์วันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจฟังข้อมูลแล้วติดต่อได้เลยวันนี้ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ทักทายคนที่ชมไลฟ์สดอยู่ในเวลานี้ในเพจ Indy FM ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาชม ข้อมูลข่าวสารสำหรับ Indy Society ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทองโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง3ห้องนอน3ห้องน้ำตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวงบ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่เหลือเพียง3หลังสุดท้ายรับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644